เนื้อหาในคลิปนี้นะผมได้สาธิตถึงวิธีการบริหารกล้ามเนื้อช่วงก้นสะโพกขาให้มีความแข็งแรงเพื่อป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุนะฮะซึ่งเป็นท่าฝึกง่ายๆที่ทำได้ในท่านอนเลยนะฮะโดยผมได้แบ่งเป็นทั้งหมด 7 วัน 7 ท่านะฮะสามารถฝึกกันวันละท่าได้เลยนะฮะในกรณีที่เรามีเวลาน้อยๆหรือฝึกมากๆแล้วกล้ามเนื้อมันล้าจนเกินไปเนี่ยก็ฝึกวันละท่าแล้วเวียนๆกันไปจนครบ 7 วัน 7 ท่าก็ได้นะครับผมโดยเริ่มจาก สำหรับวันจันทร์นะฮะจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงก้นกับหน้าขาของเราให้แข็งแรงในวิธีการก็คือให้เรานอนหงายราบไปกับพื้นแบบนี้นะฮะจะหนุนหมอนหรือไม่หนุนหมอนก็ได้แต่ถ้าเกิดเราหนุนหมอนเนี่ยก็คือให้หมอนแบบใบเตี้ยๆนะฮะชันเข่าขึ้นสองข้างโดยที่วางเท้าของเราเนี่ยให้ตรงกับแนวหัวไหล่ของเรานะฮะไม่วางกว้างเกินไปและก็ไม่วางแคบเกินไปนะฮะให้เท้าเข่าแล้วก็หัวไหล่เนี่ยทั้งสองข้างตรงกันแบบนี้นะครับผมมือวางไว้ข้างลำตัวแบบนี้จากนั้นให้เรายกก้นขึ้นตรงๆแบบนี้ แค่นี้เองฮะเวลายกก้นขึ้นนะก็คือให้ยกสูงแค่ไหนนะให้ดูว่าต้นขากับช่วงลำตัวของเราตรงเนี้ยมันตรงกันก็พอนะไม่ต้องยกสูงจนหลังเราแอนโค้งแบบนี้แต่ก็ไม่ยกเตี้ยเกินไปจนช่วงต้นขากับลำตัวของเราเนี่ยมันทำมุมเหลี่ยมๆแบบนี้ไม่เอานะฮะให้ต้นขากับลำตัวขึ้นตรงกันแบบนี้แบบนี้นะครับผมแล้วเวลาที่เรายกขึ้นเราไม่ให้ขามันกางออกแบบนี้นะฮะคุมข้อเข่าของเราเนี่ยให้ตรงกับหัวไหล่เอาไว้แล้วก็ลงน้ำหนักที่เท้าทั้งสองข้างนะไม่ลงที่ส้นเท้าหรือไม่ลงที่ปลายเท้านะฮะลงที่กลางฝ่าเท้าเลยนะครับผมถ้าเราลงที่ส้นเท้ามากไปในคนที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยอาจจะเป็นตะคริวได้ง่ายนะฮะเราก็วางขาแบบนี้เพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อช่วงก้นของเราเนี่ยได้ออกแรงเต็มที่นั่นเองนะฮะพอเราขึ้นสุดแบบนี้แล้วเราก็ลงอย่างนี้นับเป็นครั้งที่1นะฮะขึ้น จนต้นขากับลำตัวตรงกันแล้วก็ลง2ยกขึ้น แล้วก็ลง3ไม่ต้องค้างนะฮะขึ้นแล้วก็ลง แล้วก็ลง4ขึ้น ลง5เวลายกขึ้นนะอย่าลืมนะว่าให้ข้อเข่าเราเนี่ยตรงกันไว้อย่าให้ขามันกางออก เนี่ย6ขึ้น7ขึ้นโน้มหนักให้เต็มฝ่าเท้าทั้งสองข้าง8ขึ้น9อีกครั้งหนึ่งขึ้น10อย่างนี้นะครับผมทำ10ครั้งนับเป็น1รอบนะฮะวันหนึ่งถ้าเราฝึกแค่ท่าเดียวนะก็ผมแนะนำว่าฝึกเช้า 2 รอบก่อนนอนอีก2รอบนะฮะก็ตกวันละ40ครั้งนะครับผมทำ10ครั้งแล้วก็พักนะฮะถ้าเรารู้สึกว่าท่านี้มันง่ายเกินไปนะฮะต่อให้ทำต่อเนื่อง4เซตต่อเนื่องเนี่ยก็รู้สึกว่ายังเฉยๆมันง่ายๆอยู่นะฮะก็ให้เพิ่มโดยการใช้ตัวยางยืดแบบนี้นะฮะยางยืดที่เรียกว่าลูแบนนะฮะเอามาคล้องเหนือเข่าของเรา แบบนี้นะครับผม เข่าไว้ที่เหนือข้อเข่าของเรานะฮะจากนั้นวิธีการฝึกนะทำเหมือนกันทุกประการเลยก็คือท่ายกก้นแต่ท่าเริ่มต้นของเราจะต่างจากเดิมเล็กน้อยก็คือจากเดิมที่ผมบอกให้วางเท้ากับเข่าแนวตรงกับหัวไหล่รอบนี้คือจะให้เท้าของเรานะฮะกางออกมากว้างกว่าหัวไหล่กว้างกว่าหัวไหล่นะฮะทั้งสองข้างเลยแล้วก็เปิดเข่าให้กว้างตามปลายเท้าเปิดออกด้านข้างเล็กน้อยไม่ต้องเท้าหุบแบบนี้นะฮะเปิดออกด้านข้างเล็กน้อยเพื่อให้ขาของเราเนี่ยวางได้อย่างถนัดนะฮะแล้วมือไว้ข้างลำตัวลักษณะนี้นะฮะนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมทุกประการเลยก็คือแค่ยกก้นขึ้น แล้วก็ลงนับหนึ่งเวลายกก้นนะฮะเราคุมเข่าเราเนี่ยให้กางเอาไว้อย่ายกก้นแล้วก็ให้ขามันหุบตามแรงดึงยางที่มันพยายามหดลงนะฮะเราต้องฝืนแรงดึงยางเอาไว้ให้ขามันกางเอาไว้แบบนี้แล้วก็ลง2ขึ้น แล้วก็ลง3ขึ้น แล้วก็ลง4ขึ้น ลง5ขึ้นคุมขาคุมเข่าไว้ให้เข่ามันกางเอาไว้6ขึ้น ลง7ขึ้นกางขาไว้นะกางขาไว้นะ8ขึ้น ลง9อีกครั้งหนึ่งยกขึ้น แล้วก็ลง10แบบนี้นะครับผมท่านี้ การที่เราเอายางมารัดเพิ่มนะครับมันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงสะโพกด้านข้างนะหรือกล้ามเนื้อ gluteus medius ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อสำคัญที่ช่วยในเรื่องการทรงตัวด้วยนะฮะถ้าฝึกโดยใช้ยางยืดอันเนี้ยร่วมกันบ่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อสะโพกจะแข็งแรงและการเดินทรงตัวของเราเนี่ยจะดีขึ้นนะป้องกันการล้มได้ดีเลยทีเดียวนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใช้ยางยืดแบบนี้ได้เราก็ต้องฝึกท่าแรกให้คล่องก่อนนะฮะค่อยมาฝึกท่าแบบใช้ยางยืดนะครับผม สำหรับวันอังคารนะฮะจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงขาหนีบนะฮะและกล้ามเนื้อช่วงหน้าขาซึ่งเกี่ยวกับการยกขาของเรานะครับผมวิธีการก็คือให้เรานอนหงายราบกับพื้นจะหนุนหมอนหรือไม่หนุนหมอนก็ได้แต่ถ้าเกิดหนุนหมอนก็คือให้หาหมอนเตี้ยๆเป็นหลักนะครับผมสมมติต้องการฝึกขาซ้ายนะให้เราเริ่มต้นในการเหยียดขาซ้ายไปแบบนี้ก่อนอย่างนี้นะฮะนี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผมชันเข่าขวาไว้จากนั้นเรากระดกปลายเท้าซ้ายขึ้นแบบนี้และจากนั้นให้ยกขาข้างซ้ายขึ้นตรงๆแบบนี้นะฮะขึ้นแค่นี้ก็พอเวลาขึ้นนะฮะให้ขาซ้ายขึ้นเสมอขาขวาก็พอไม่ต้องขึ้นสุดขนาดนี้นะฮะบางคนขาตึงอาจจะขึ้นสุดไม่ได้แล้วหลังจะแอน บางคนหลังมันจะแอนอย่างเงี้ยร่วมด้วยนะเวลายกขึ้นสุดนะฮะอาจจะปวดหลังได้ถ้าเกิดเราฝึกหลายๆรอบนะฮะฉะนั้นเวลายกขึ้นแค่ยกขาซ้ายขึ้นเสมอกับต้นขาขวาเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะโดยที่กระดกปลายเท้าข้างซ้ายขึ้นไว้ด้วยนะฮะเพื่อให้กล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งเนี่ยได้ออกแรงร่วมด้วยนะฮะพอขึ้นแค่นี้เสร็จปุ๊บเราก็ลง เวลาลงนะฮะแค่ส้นเท้าเกือบจะถึงพื้นแล้วก็ขึ้นต่อเลยเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยยังคงได้ออกแรงอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็ลง ขึ้น เนี่ยแล้วก็ลง 3 ขึ้น ลง 4 ขึ้น แล้วก็ลง 5 แบบนี้นะฮะ นับเป็นครั้งที่ 1 นะฮะ พอทำข้างซ้ายเสร็จปุ๊บเราฝึกข้างขวาต่อโดยการชันเข่าซ้ายแบบนี้ไว้ ให้ฝ่าเท้าข้างซ้ายเนี่ยวางเต็มฝ่าเท้าเลยนะฮะ แล้วก็เหยียดขาขวาไปให้สุดกระดกปลายเท้าขวาขึ้น แล้วก็ยกขาขวาขึ้นนับ แล้วก็ลงส้นเท้าเกือบถึงพื้นแล้วก็ขึ้นต่อ แล้วก็ลง 2 ขึ้นช้าลงช้านะฮะ เราจะไม่เหวี่ยงไม่ทำเร็วนะฮะ 3 ขึ้น ลง 4 ขึ้น แล้วก็ลง 5 แบบนี้นะครับผมทำแบบนี้ 5 ครั้งถึง 10 ครั้ง 5 ถึง 10 ครั้งนะฮะ นับเป็น 1 เซตนะฮะ วันละ 2 ถึง 4 เซตต่อวันนะฮะ โดยอาจจะแบ่งเป็นเช้า 2 เซต ก่อนนอนอีก 2 เซตก็ได้นะฮะ ถ้าฝึกตรงเนี้ยท่านี้บ่อยๆจะช่วยให้กล้ามเนื้อช่วงหน้าขากับช่วงขาหนีบของเราเนี่ยมีความแข็งแรงทำให้เราสามารถก้าวขาได้ไกลนะฮะ บางคนที่อายุมากๆเนี่ยจะเดินแล้วชอบเดินซอยเท้าเดินขาสั้นๆนะ ก็จะฝึกท่าเนี้ยให้กำลังขาของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผม และช่วยให้ช่วงเชิงกรานของเราเนี่ยมีความมั่นคงด้วยนะฮะ สำหรับวันพุธนะฮะจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงข้างสะโพกนะฮะ แล้วก็ข้างต้นขาของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรง ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อส่วนสำคัญที่ช่วยเรื่องการทรงตัวนะครับผม ถ้ากล้ามเนื้อส่วนนี้แข็งแรงดีมากจะทำให้เราไม่ค่อยหกล้มนะฮะ เวลาเดินเวลายืนข้างนอกแล้วทำให้เรามั่นใจในการยืนการเดินด้วยนะฮะ วิธีการฝึกก็คือให้เรานะฮะนอนตะแคงอยู่ใกล้ๆกับกำแพงนะฮะ สมมติผมต้องการฝึกข้างขวานะฮะ ต้องการฝึกข้างขวาก่อน ก็คือให้เรานอนตะแคงทับข้างซ้าย การนอนตะแคงนะฮะ เราจะนอนตะแคงแบบนี้ก็ได้ หรือนอนตะแคงราบไปเลยแบบนี้ โดยใช้หมอนมาหนุนเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แต่ผมจะถนัดแบบนี้มากกว่า ให้ศอกตั้งแล้วมือยันเอาไว้เหมือนคนนอนตะแคงแบบนี้นะฮะ จะฝึกข้างขวา เราเอาขาซ้ายยกมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ เพื่อช่วยในการทรงตัวนะ ให้ตัวของเราเนี่ยมั่นคง ลำตัวกับช่วงลำตัวของเราเนี่ยเป็นแนวตรงนะ เราจะไม่นอนงอ เราจะไม่นอนงอแบบนี้นะฮะ เราจะให้ลำตัวของเราเนี่ยยืดตรงแบบนี้ ขาซ้ายงอมาข้างหน้า จะงอตั้งแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะประมาณนี้ก็ได้ เอาที่รู้สึกว่าเราสามารถนอนตะแคงได้อย่างมั่นคงนะฮะ จากนั้นเราเหยียดขาขวาไปด้านหลังแบบนี้นะฮะ เหยียดขาขวาให้ตึง แล้วเอาส้นเท้ามาแตะที่กำแพงไว้แบบนี้นะฮะ นี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผม วิธีการฝึกก็คือให้เรานะฮะ ยกขาข้างขวาขึ้นแบบนี้ โดยที่แค่ส้นเท้าเนี่ยลากติดกำแพงเอาไว้นะฮะ แล้วก็ลง อย่างนี้นับเป็นครั้งที่1 แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ลงขึ้นสูงเท่าที่เราทำได้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลายกสูงเนี่ยเราอย่าให้ตัวของเราเนี่ยส่ายไปส่ายมา หรือมีการบิดสะโพก มีการบิดสะโพกแบบนี้ช่วยนะ และทำให้เรายกสูงขึ้นได้แบบนี้ไม่ทำนะฮะ ลำตัวของเราเนี่ยกับช่วงสะโพกเนี่ยต้องนิ่งขยับแค่อย่างเดียวคือต้นขาเท่านั้นนะครับผม มันถึงจะไปได้แค่นี้เนี่ยความสูงที่แท้จริงเราก็ยกได้ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง เนี่ยแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง ถ้าเราทำถูกนะจะรู้สึกว่ามันจะเมื่อยสะโพก เมื่อยแถวก้นนะฮะกับช่วงข้างต้นขาเล็กน้อยนะฮะ แต่จะจับไปทางสะโพกมากกว่า ทางนี้ทางนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้เอาส้นเท้าเนี่ยแตะกำแพงไว้แบบนี้นะฮะ แล้วเราเผลอเอาขาเนี่ยมาเตะไว้ด้านหน้าแล้วยกแบบนี้ มันจะไปเมื่อยแถวต้นขาด้านหน้าด้านข้างเป็นหลักนะจะไม่ค่อยโดนก้นมากนะครับผม ซึ่งสิ่งที่เราต้องการฝึกจริงๆเนี่ยต้องการให้แข็งแรงก็คือกล้ามเนื้อช่วงสะโพกทางด้านหลังตรงนี้นะฮะ ฉะนั้นเราเลยต้องเอาส้นเท้าเนี่ยไปแตะกำแพงไว้แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ยกลงขึ้นช้าลงช้าขึ้น แล้วก็ลงทำอย่างเงี้ย 5-10 ครั้งนะครับผม ถ้าใครที่มีแรงน้อยทำไปสัก 5 ครั้งรู้สึกว่าแรงเริ่มหมดแล้วก็ทำแค่ 5 ครั้งนะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแรงเยอะดีก็ทำได้ถึง 10 ครั้ง เราก็พักนะฮะ พักแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มทำต่อนะครับผมทำอย่างนี้เช้า 20 ครั้ง ก่อนนอน 20 ครั้งนะฮะ พอเราจะฝึกข้างซ้ายเราก็แค่พลิกไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็เอาส้นเท้ามาแตะหรือถ้าใครไม่มีพื้นที่ว่างพอที่จะมีกำแพงแบบนี้นะก็ให้หาเก้าอี้มาหรืออะไรก็ได้มาเป็นสัญลักษณ์นะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีกำแพงพื้นที่ว่างพอนะก็ให้หาเก้าอี้แบบนี้มานะฮะแล้วก็เอาขาแล้วก็นอนตะแคงเหมือนกับเดิมทุกประการเลยนะฮะแล้วก็เอาส้นเท้าของเราเนี่ยแตะไว้ที่ขาเก้าอี้แบบนี้นะครับผมโดยที่ลำตัวของเราเนี่ยไม่ให้มีการบิดแบบนี้นะฮะให้ลำตัวของเราเนี่ยนอนตะแคงตรงๆไว้อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้หรือนอนแบบนี้ก็ได้นะฮะจากนั้นให้เรายกขาข้างขวาขึ้นมานะโดยที่ส้นเท้าของเราเนี่ยแตะเก้าอี้ไว้ตลอดเวลาแบบนี้ขึ้นให้สุดเท่าที่ไปได้โดยที่ลำตัวไม่บิดช่วยแบบนี้นะฮะให้ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าไว้ตลอดเวลาแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นส้นเท้าลากติดกำแพงไว้แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะฮะลงเราอย่าเผลอไปหมุนขาขึ้นแบบนี้นะฮะถ้าเราไปหมุนปลายเท้าชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้มันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงต้นขาด้านหน้านะฮะแล้วจะทำให้ลำตัวของเรามีการบิดออกมาแบบนี้นะฮะฉะนั้นคุมปลายเท้าให้ชี้ไว้ข้างหน้าไว้แล้วก็นอนตะแคงตรงๆไว้ลากแค่ส้นเท้าเท่านั้นที่ขึ้นไปแล้วก็ลงไปได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะฮะขึ้น แล้วก็ลง ขึ้น แล้วก็ลงขึ้นช้าลงช้านะฮะจะทำให้เราคุมทิศทางการยกของเราเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะฮะ แล้วก็ลงแบบนี้นะครับผมทำ10 ครั้งนะฮะ นับเป็น1รอบ 5-10 ครั้งนับเป็น1รอบนะฮะวันละ 2-4 รอบต่อวันโดยอาจจะแบ่งเป็นเช้า2รอบเย็น2รอบทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผม สำหรับวันพฤหัสนะฮะจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงขาหนีบกับหน้าขาเหมือนเดิมนะฮะแต่จะใช้แรงมากขึ้นโดยการที่เราใช้ยางยืดแบบเดิมนะครับผมวิธีการก็คือให้เรานอนหงายราบไปกับพื้นนะฮะโดยที่เอายางยืดนะฮะคล้องไว้ที่ปลายเท้าของเราลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็นอนหงายราบไปเลยสมมติเราต้องการฝึกขาข้างซ้ายนะฮะให้เรากดปลายเท้าขวาลงก่อนแล้วก็กระดกปลายเท้าซ้ายขึ้นลักษณะนี้นะฮะนี่คือท่าเริ่มต้นจากนั้นให้เรานะฮะงอเข่าดึงยาง ขึ้นมาแบบนี้อย่าให้ขาของเราเนี่ยตกไปแบบนี้นะฮะพยายามยกขาของเราเนี่ยให้ ข้อเข่าเราเนี่ยทำมุม 90 องศาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะแต่ยกขาขึ้นมาให้ต้นขาของเราเนี่ยขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้เลยนะครับผมเราไม่ต้องยกขึ้นมาจนสุดดึงขึ้นมาจนสุดแบบนี้นะฮะยกขึ้นมาแค่ประมาณนี้ก็พอแต่อย่าให้ต่ำขนาดนี้นะฮะพยายามยกขึ้นมาให้สุดประมาณนี้ให้รู้สึกถึงแรงดึงยางเนี่ยที่มันดึงสู้กับกล้ามเนื้อขาของเราอยู่นะฮะเราจะรู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อขาตรงนี้กับช่วงกล้ามเนื้อขาหนีบตรงนี้นะฮะมันออกแรงพอเราดึงขึ้นมาสุดแบบนี้เราก็เหยียดลงไปแบบนี้นะฮะจนแรงดึงยางเริ่มหมดปุ๊บเราก็ดึงขึ้นมาต่อ แล้วก็เหยียดลงไปแล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็เหยียดออกไปเวลาเหยียดออกไปเนี่ยไม่ต้องเหยียดลงจนสุดแบบนี้นะฮะเราลงมาแค่นี้แรงดึงยางเริ่มหมดปุ๊บแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงพยายามคุมขาเราเนี่ยให้เป็นเส้นตรงไว้นะฮะเราอย่าให้ขาเรามีการบิดออกแบบนี้นะครับผมตามแรงยางนะฮะพยายามคุมขาให้มันตรงไว้ แบบนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ย10 ครั้งทำอย่างนี้5 ถึง 10 ครั้งนับเป็น1รอบนะฮะวันละ2 ถึง 4 รอบต่อวันโดยอาจจะแบ่งเป็นเช้า2ก่อนนอน2นะฮะพอทำข้างซ้ายเสร็จปุ๊บเราทำข้างขวาต่อโดยการกดปลายเท้าซ้ายลงกระดกปลายเท้าขวาขึ้นแล้วก็ดึงยางขึ้นมา แบบนี้แล้วก็ลง ขึ้น ลง2ขึ้น ลง3ขึ้น ลง4ถ้าเราแรงกำลังหน้าขาของเราแรงดีเนี่ยเราจะคุมขาของเราเนี่ยให้เป็นแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดแรงหน้าขาของเราเนี่ยน้อยนะฮะหรือเริ่มล้ามากๆเนี่ยขาของเราจะตกลงไปแบบนี้แล้วเวลาดึงมันจะกลายเป็นดึงลักษณะนี้นะฮะซึ่งเราพยายามคุมขาเอาไว้ให้ได้แบบนี้ตลอดถ้าเราทำถึงครั้งที่6ครั้งที่7แล้วเราไม่สามารถคุมขาของเราเนี่ยให้ตรงแบบนี้ได้ตลอดนะฮะพอดึงเข้ามาปุ๊บขาเป็นแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยแสดงว่าแรงของเราเนี่ยหมดแล้วนะฮะก็พอนะครับผมไม่ต้องฝืนทำจนถึง10ครั้งนะฮะทำที่เราทำไหวนะครับผมอาศัยว่าทำสม่ำเสมอเดี๋ยวแรงกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองโดยธรรมชาตินะฮะและป้องกันการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับผม